สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามาชมรีวิวกันต่อนะจ๊ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเดรสนะ ตัวนี้จะเป็นเดรสติก ห่างไปนิดนึง เถอะนะ ป้ายนี้นะจ๊ะยังอยู่กับป้ายเต่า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  เดรสเด็กนะ ขอแทรกก่อนแป๊บนึงนะคะ น่าจะเป็นแบบพวงนะคะ ไม่ได้รีวิวเดรสเด็กมานานนาน คละ คละแบบแล้วก็ มีทั้งน่าจะมีทั้งเด็กเล็กเด็กโตนะลูกค้า เด็กโตก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบ อันนี้กี่ขวบ อันนี้เจ็ดถึงแปดขวบ เจ็ดถึงแปดขวบก็ใหญ่อยู่นะ เด็กฝรั่งอะนะไม่เหมือนเด็กคนไทยเรา ตัวน้อยเดียว เจ็ดขวบแปดขวบเก้าขวบสิบขวบก็ยังตัวน้อยเดียวนะเด็กผู้หญิง ก็ทรงแบบเป็นทรงเจ้าหญิง ข้างในข้างในข้างในเป็นมุ้งกว้างไปทางนี้ โอ้อันเป็นแบบแนวแบบเป็นผ้า คุกต้อนแบบแบบ อันนี้แม่ค้าใส่ได้เลยนะเนี่ย เป็นมินิเดรสได้เลยนะเนี่ย อันนี้อายุสิบสี่แม่ค้าใส่ได้ก็แปลว่าแม่ค้าอายุสิบสี่อยู่นะ เนี่ย ใส่ได้จริง โอ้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  อันนี้เป็นแนวแบบไหน อันนี้เป็นยังไงอ่ะ อ๋อ นี่ มันเป็นจังซี่ อืม คุยน่ารักอ่ะ เป็นเหมือนแบบ ชุดเจ้าหญิง ตัวน้อย เจ้าหญิงตัวน้อยน้อย อ่า น่ารัก ถูกความเอาที่อยู่มันมีทั้งแนวแบบเป็นแบบ ใส่แบบเป็นแบบออกงานเนาะ เด็กๆแล้วก็เป็นเดรสแบบธรรมดานะคะใส่แบบ ในชีวิตประจำวัน รวมผ้ามาเลย มืดมาแล้วฝนน่าจะตกอีกแล้ว ช่วงนี้ฝนก็ตกบ่อยนะ เข้าหน้าหนาวปลาย ต้นหนาวปลายฝนปลาย ปลายฝนต้นหนาวเขาเรียกปลายฝนต้นหนาว ตกถี่มาก เมื่อวานก็ตกทั้งวัน คลาไซส์มาเลยนะคุณลูกค้า อันนี้ อันนี้สิบ สิบถึงสิบสองน่าจะสิบ สิบเดือนถึงสิบสองหนึ่งปี สิบเดือนถึงหนึ่งปี เฮ้ย ขอบคุณ และก็เดรสเด็กนะจ๊ะเดรสเด็กผู้หญิงนะ เด็กเล็กเด็กโต เด็กเล็กเด็กโตคลาคลากันมา เด็กโตก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสิบสี่สิบห้าขวบนะคะ โตใช้ใช้โตสูง นี้ออกแนวแบบฟรุ้งฟริ้ง ลูกค้าท่านไหนที่ขายงานเด็กน้อยอยู่นะจ๊ะ ขายงานเด็กอยู่ลองดูรีวิวก่อนนะคะ ถูกใจก็ ซี เอฟ นะคะ ไม่ถูกใจก็ไว้ก่อน พัก แต่ก็มีลูกค้าถามหาอยู่นะเด็กอะ แต่ตอนนั้นมันไม่มีของ แต่ตอนนี้มีของเข้ามาแล้วนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นงาน ยู เอส นะป้ายเก่า มีหน้าตักด้วย น่ารักอ่ะฟรุ้งฟริ้งมาก มันเป็นงานรวมผ้ามาเลยนะลูกค้า เดทรวมผ้ามาเลยนะจ๊ะ น่ารักอะ โอ้ยน่ารัก ลูกค้าท่านไหนที่ถามหางานเดรสเด็กนะคะ อุ๊ย โดนอะไรเอ่ย หรือช่วงปีใหม่นะลูกค้าที่แบบ บางทีลูกค้าเขาก็ซื้อไปแจก น้องแบบ เด็กๆอะไรเงี้ยที่แบบ ไม่มีแบบ คนซื้อให้ เป็นของขวัญเป็นแบบได้อยู่นะ ต้องไปพักก่อนเด้อ สูตร เล็บคู่ น่ารักอะ เออ ตุ้ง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  เดรสเด็กจ้าเดรสเด็กนะคะรหัส รหัสอะไรอะ เอ็ม เอ็ม ศูนย์สามสี่ ใช่ เอ็ม เอ็ม ศูนย์สามสี่นะจ๊ะ เป็นงาน ยู เอส เนาะเป็นเดรสเด็กรวมผ้ามันเลยนะจ๊ะ รวมผ้า เด็กน้อยก็น่าจะประมาณปี หนึ่งปีถึงสิบห้า หรือว่าใหญ่นะแต่เมื่อกี้ก็เห็นสิบสี่นะ สิบสี่ขวบอ่ะ น่าจะประมาณเนี้ยไม่น่าจะน้อยกว่านั้น น่าจะประมาณหนึ่งปีถึงสิบห้าปี สีชมพูน่ารักมากเลย จำนวนตัวเดี๋ยวน้ำให้ทีนึงนะจ๊ะรีวิวจะส่งให้ฟรีเลยนะคุณลูกค้ารับเป็นโลสามร้อยนะจ๊ะ โอ้ย นี่น่ารักก็ น่ารักมากเลยอ่ะเป็นแบบ ผ้าก็ไม่หยิก บางตัวมาเอา ถ้ามันต้องเอาไปทำก่อนนะลูกค้า ต้องเอาไปแบบซักเอาไป อบไหม เขาไม่รีดกันนะเอาไปอบให้มันเรียบนะคะ มันมีแบบเป็นเดรสแล้วก็มีคนแบบจ้ำสูตรมาด้วยนะ เฮ้ย ชุดขาวชุดแต่งงาน ชุดแต่งงานของเด็กน้อย รู้สีมากสีขาว อุ้ยน้องเลมอนอุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ น้อยเดียว ตัวน้อยเดียว มันน่ารัก ชอบของแบบสมุทมิอ่ะ สมุทมิมากเลย โอ้ยสวย สุดท้าย เหมือนชุดชุดแบบเหมือนชุดคนโตเลยนะ ชุดคนโตย่อส่วน แต่มันสวยกว่าชุดคนโตนะ เด็กน้อยเวลาใส่อะไรก็น่ารัก อ่ะคุณลูกค้างานก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ งานก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะฝากไปด้วยนะ อุ้ย ฝากไปด้วยนะจ๊ะตัวนี้นะจ๊ะเป็นเดรสเด็กเนาะเดรสเด็กรวมผ้ามาเลยนะจ๊ะก็เด็กตั้งแต่น่าจะประมาณ เล็กสุดก็คือน่าจะประมาณหนึ่งปีนั่นแหละ สิบเดือนสิบเดือน เมื่อกี้เห็นสิบเดือนถึง ถึงหนึ่งปีเนาะที่แบบใช้ได้ สิบเดือน อ่ะประมาณหนึ่งปีอ่ะ ประมาณหนึ่งปีถึง ใหญ่สุดประมาณสิบสี่ปีสิบห้าปีนะคะ เนี่ยน่ารักมากเลยนะลูกค้าคละแบบมาเลยนะคะคละแบบ คละแบบคละใช้มาเลยแล้วก็ปนแบรนด์มาเลยลูกค้าท่านไหนที่ขายงานพวกงานเดรสเด็กอยู่นะอ่ะแนะนำเลยนะคะตัวนี้รหัส MM ศูนย์ สาม สี่ นะคะรีวิวจากของให้ฟรีรับเองลดสามร้อยค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่เพจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะจ๊ะป้ายเก่า เอ็ม เอ็ม ก็คือป้ายเก่านะลูกค้า